โอเคนะครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาในเกม Dragonball Z DokkanBattle อีกแล้วนะฮะก็วันนี้มาเล่นด่าน EZA Vegeta Blue นะครับเป็นตัวละคร EZA ล่าสุดของเซิร์ฟเรานะเพราะว่ามันเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะครับผมก็ทำการเล่นมาแล้วแหละถึงด่านที่สามสิบนะฮะก็เดี๋ยวค่อยทำคลิป เปลี่ยนร่างทีนึงแต่ว่าเงินผมยังไม่พอไงเดี๋ยวขอไปฟาร์มเงินเพิ่มก่อนนะฮะค่อยมาเปลี่ยนร่างเพราะว่าเงินมันต้องใช้ประมาณสามสิบกว่าล้านนะครับตอนนี้ผมอยู่เก้าล้านนะฮะใช้แม่งเปลืองมาก นะก็โอเคนะครับด่านนี้นะฮะ ตัวละครโบนัสในด่านนี้จะเป็นตัวละครประเภทของ ศิษย์กับอาจารย์ครับที่เป็นผู้นำของโกฮังอนาคตสีม่วงนะฮะก็นั่นแหละน่าจะเป็นตัวโบนัสในด่านนี้ทำให้มันจะตีในด่านนี้ได้แรงขึ้นนะฮะ ซึ่งก็แนะนำว่าตัวเพื่อนเนี่ยควรจะเป็นตัวพวกแบบว่า Vegeta Vegeta เปลี่ยนร่างนะฮะหรือว่าเป็นพวกโกคูบูตัวตัวแบบนี้ก็ได้ตัวโกคูบูอยู่ไหนวะเนี่ยโกคูบูแบบเนี้ยนะครับ เอามาเล่นได้อยู่นะตัวนี้มันก็เป็นผู้นำของศิษย์กับอาจารย์เหมือนกันแล้วก็ตีแรงด้วยนะฮะเป็นสีเหลืองอีกต่างหากทำให้มันตี Vegeta สีม่วงได้ดีมากนะฮะ ตัวไหนไปเล่นก็ได้นะครับทั้งโกคูบูทั้ง Vegeta เลยอันนี้แต่ผมจะเอา Vegeta ไปเล่นมากกว่าเพราะว่าทีมของผมที่จะเล่นในด่านเนี้ยมันเหมาะกับตัวละครของ Vegeta มากกว่า นะก็หาตัวเพื่อนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาซะจะได้แบบผ่านได้ง่ายๆขึ้นนะฮะ ก็ทีมผมจะเป็นทีมสายฟรีนะเป็นทีมศิษย์กับอาจารย์เวอร์ชันสายฟรีนะฮะแล้วก็เน้นสีเหลืองด้วยอันนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าทีมนี้ครับจะมีสีเหลืองเยอะมากแล้วก็เป็นสายฟรีส่วนใหญ่นะฮะ ซึ่งจะมีทั้งตัวเดียวที่มันไม่ใช่สายฟรีมันจะแบบ มันก็เป็นเชิงสายฟรีนะกลางกึ่งกลางๆเพราะว่ามันก็แจกมาหลายรอบแล้วนะสำหรับทั้งตัวนี้นะครับถ้าใครเป็นผู้เล่นที่แบบว่าเล่นมาสักระยะหนึ่งเนี่ยถึงจะเป็นสายฟรีน่าจะน่าจะได้กันมาแล้วเพราะว่ามันแจกฟรีเลยนะแจกแบบหลายหลายกิจกรรมแล้วตัวนี้นะฮะคืออย่างน้อยต้องมีสักหนึ่งตัวนะครับถ้าเล่นมาแบบนานแล้วอะนะสักหนึ่งตัวไม่ก็กดทางอะไรเงี้ยนะฮะน่าจะมีกันอยู่แล้วก็ด่าน EZA มันก็ไม่ได้ว่ามันก็ไม่ใช่ว่ายากนะก็สามารถเล่นผ่านได้ด้วยทีมฟรีเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยผมว่านับว่ามันเป็นตัวฟรีเหมือนกันแล้วกัน <laughs> นับว่าเป็นตัวแจกฟรีแล้วกันแต่ว่าก็ไม่ใช่ตัวฟรีจากพวกอีเวนต์นะเป็นตัวฟรีจากยังไงอะกิจกรรมเออนะครับมันจะไม่ใช่สายฟรีจ๋าๆก็นั่นแหละถือว่าเป็นตัวละครฟรีแล้วกันนะ <laughs> ทดแทนกันหน่อยเดี๋ยวมันจะไม่ผ่านเอานะเพราะว่าตัวฟรีในทีมเอ่อศิษย์กับอาจารย์นี่ผมก็ ตัวสีเหลืองมันไม่ค่อยมีนะทีมศิษย์กับอาจารย์ในตัวสีเหลืองเนี่ยมันก็มี สับตัวฟรีมันก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะครับมันก็มีอยู่แค่เนี้ยนะฮะโกฮัง แอล อาร์ นะฮะโกฮังฟิวเจอร์โกฮังโบแจ็คอะไรอีกอะ ก็หมดแล้วอะเห็นไหม มีแค่นี้นะฮะมีอะไรอีก อืมน่าจะไม่มีแล้วปะหรือว่ามีมีอีกปะ ก็น่าจะหมดแล้วประมาณนี้นะฮะตัวสีเหลืองที่เป็นสายฟรีนะฮะ ผมก็เลยใส่เป็นทั้งไปด้วยละกันใส่เป็นทั้งนะใส่เป็นอะไรก็แล้วแต่ทั้งไป แล้วก็ Vegeta สีแดงเอามา support ให้กับพวกทั้งเช่นกันนะครับเป็นตัวที่มันตีได้แล้วก็ support ให้กับเพื่อนได้ แล้วก็เป็นตัวนี้นะฮะเป็นโกฮังตัวสีฟ้านะครับจากศึกชิงเจ้านะอันนี้เป็นตัวฟรีนะแต่ว่าน่าจะหายากหน่อยถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่นะครับมันต้องเปิดกาชาศึกชิงเจ้าด้วยนะถึงถึงถึงจะได้มานะครับซึ่ง เอ่อไอกาชาไอกาชาศึกชิงเจ้าแม่งก็กว่าจะมาก็กี่เดือนก็ไม่รู้นะฮะก็นั่นแหละนะก็เอาโกฮังใส่ลงมาเป็นตัว support นะไม่ใช่ตัวหลักอะไรมากมายหรอกนะ จริงๆก็ไม่ต้องจัดทีมตามผมก็ได้นะครับจัดแบบ ถ้าใครแบบไม่ไม่ใช่สายฟรีก็จัดไปเลยเล่นไงก็ได้นะฮะมันจะได้ผ่านง่ายๆอันนี้ผมเล่นแบบมาแนะนำให้กับสายฟรีไงเผื่อใครแบบไม่มีตัวละครเก่งๆอะไรเงี้ยก็จัดตามผมได้นะฮะนี่คือตัวละครฟรีล้วนเลยที่หาได้จากที่หาได้แบบฟรีๆนะครับผม แต่ก็จะมีทางที่มันหาได้ไม่ฟรีเท่าไหร่ แต่มันต้องมันมันก็แจกเยอะอย่างที่ผมบอกเออแล้วก็มีโกฮัง แอล อาร์ ที่มันต้องได้จากด่าน เอส บี อาร์ นะครับอันนี้นะแต่ก็เป็นตัวฟรีเหมือนกันแหละ นะก็ประมาณนี้นะฮะ อืมจริงๆจะใส่เป็นตัวอะไรก็ได้นะเอามาแทนโกฮังสีฟ้าเนี่ยนะฮะ ใส่เป็นทิงฮังก็น่าโอเคปะ ไม่รู้เหมือนกันนะ นั่นแหละนะก็ใส่ไปผมจะใส่จัดทีมแบบนี้นะครับไปเล่นในด่านของ Vegeta Blue EZA นะฮะ เลเวลสามสิบนะครับผมตัวเพื่อนก็เป็นตัว Vegeta เปลี่ยนร่างนะนำให้กับพวกตัวดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพียวไซย่าอีกหนึ่งร้อยห้าสิบ ซึ่งเพียวไซย่าทีนี้ไม่มีเลย <laughs> นะฮะ โอเคลูกนี้น่าจะเอาโกคูบูมานำนะเออเออมันไม่เอาโกคูบูมานำวะเนาะผมก็ไม่ได้คิด เออ มันเข้ากันที่ไหนเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไร เอต้าอยู่หน้าสุดไปนะครับจังหวะนี้ดีสุดแล้วแบบนี้ไป โอเคเก็บลูกแก้ว ยิ่งเก็บลูกแก้วเยอะยิ่งตีแรงโกฮังก็อยู่ตรงกลางไปนะครับโกฮังเป็นตัวบางนะบางกว่า Vegeta EZA พ่อลูกนะฮะ โอเคเก็บไป จริงๆนี่คือผมว่าถ้าให้โกคูมาเป็นตัวเพื่อนน่าจะโอเคกว่าป่ะ โกคูบูก็นำให้ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ Vegeta มันนำให้แค่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไงมันนำแค่ตัวดีเฉยๆอะ เออผมก็เนาะ <laughs> พลาดจริงโอเคไม่เป็นไรน่าจะได้อยู่แหละนะด่านไม่ได้ยากมากนะครับมันไม่ได้ยากเท่าพวกด่านโลเซ่นะโลเซ่นี่ยากจริง EZA อ่ะ ด่านนี้ก็พอเล่นผ่านได้อยู่นะกลางๆนะครับ ไม่ง่ายมากไม่ยากมากนะฮะ แต่สายฟรีน่าจะผ่านได้อยู่ต้องมารอดูกันเนี่ยทีมฟรีทีมนี้แหละนะฮะ damage ไม่เข้านะเพราะว่ามันไม่ใช่ชนะทางแล้วก็ไม่ใช่สีที่มันจะตีเข้าด้วย สีที่จะตีเข้าในด่านนี้ก็จะเป็นสีม่วงกับสีเหลืองนะฮะอ่าก็แนะนำให้จัดตัวสีม่วงมาแทนพวกตัวสี สีฟ้าหรือว่าสีแดงในทีมผมที่ผมที่ผมใส่มาเนี่ยนะจัดเป็นสีม่วงน่าจะดีกว่าเออ โอเค จังหวะนี้ตัวสีเหลืองเต็มเลยนะฮะถือว่าดี มีทั้งมา support ด้วยนะครับเยี่ยมยอดไปเลย ไป ก็ตัวฟรีนี่คือไม่ค่อยจะตีแรงเท่าไหร่นะตัวฟรีในทีมนี้นะฮะเอ้ยหลบได้สวยงาม หลบ damage ไม่ตายได้นี่คือแบบโอ้โห ประมาณรับ damage ไปเท่าไหร่ถ้าโดนไม่ตายมันหกหมื่นเจ็ดหมื่นเลยมั้งเนี่ยใช่ไหม หลบได้นี่คือดีมากนะกัน damage ได้แบบมหาศาล โกฮังตีไปห้าแสนนะผม critical หลบอีกแล้วมึงหลบกันบ่อยเหลือเกินเนี่ยฮะ อันใต้สติงเหรอโอเคโกฮังสี่แสนสามนะครับโกฮัง future นะฮะ ตัวฟรีที่แบบว่า ไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะเออมันต้องเจอพวก Android แล้วก็เจอศัตรูเยอะๆเนี่ยจะจะตีแรงกว่านี้ อันนี้เอามาเล่นในทีมของนี่เฉยๆไงมันมันเป็นตัวโบนัสก็เลยเอามาเล่นนะครับ อีกอย่างคือมันหาไม่เจอด้วยพวกตัวฟรีสีเหลืองเนี่ยนะที่เป็นแคทนี้มันหายากมาก มีไม่กี่ตัวหรอกนะเออ ส่วนมากก็ไม่ใช่สายฟรีเท่าไหร่ โอ้ยผมลืมสลับตำแหน่งแม่ง โกฮัง สีฟ้านี่อาจจะโดนตบแรงมากเลยนะเนี่ย ถ้าโดนไม่ตายนี่คือกี่แสนก็ไม่รู้นะโกฮังฟ้า น่าจะให้กุมังเอาอาไปรับตีนแทนนะอย่างนี้ไม่เป็นไรน่าจะไม่น่าถึงตายน่าจะพอรอดอยู่โอเค Vegeta ตีใส่ Vegeta ตัวเพื่อนเรานะฮะถือว่า ไม่น่าเข้าเท่าไหร่ แปดพันโอ้โหโคตรโคตรเบาบอกเลยงั้นงั้น นะฮะ โอเคโกฮังสี่แสน แต่ตีไม่เข้าหรอกสีสีฟ้าเข้าไปสามหมื่นโอเค ดอกละสองหมื่นนะพอได้อยู่ แล้วก็ แอล อาร์ โกฮังครับผมตัวฟรีจาก เอส บี อาร์ นะฮะ เดี๋ยวในอนาคตมันจะได้ EZA นะเซิร์ฟจะแปลมันได้ EZA ไปแล้วนะโกฮัง เอส บี อาร์ ตัวนี้นะฮะตัวสีเหลืองนะ ก็เซิร์ฟเราก็รอกันต่อไปนะครับมันเก่งมากนะพอได้ EZA เป็น แอล อาร์ EZA นะ ซึ่งเป็นอะไรที่เฟี้ยวมากนะครับ แอล อาร์ ได้ EZA ก็ในอนาคตนี่คือน่าจะมีเยอะแน่นอนครับ แอล อาร์ EZA นะฮะต้องมีเยอะแน่นอน นะ คิดตัวลองคิดดูแล้วกัน แอล อาร์ แบบเก่าๆเลยแล้วแบบไม่ได้เก่งเลยมากอ่ะ คือเขาน่าจะเอามาย้อม EZA อยู่แล้วนะถ้าเป็นอย่างนั้น อย่างเช่นพวก แอล อาร์ Goku ที คิว ตัวแรกของเกมอะไรเงี้ยนะฮะ แอล อาร์ ตัวแรกของเกม หรืออะไรอย่างนี้นะฮะ น่าจะได้ EZA นะครับอืม แอล อาร์ Goku แอล อาร์ Freezer แดงหรืออะไรอย่างเงี้ยเออ เอ้ยไม่แน่นะ แอล อาร์ Prime Battle อาจจะได้ EZA ก็ได้นะเออ <laughs> หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันในอนาคตแบบโอ้แต่อีกนานอะถ้าถ้ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆอะนะ แต่คือ แอล อาร์ EZA นี่คือมีจริงๆนะครับเป็นเอ่อเซิร์ฟ Japan นี่มีตัวนะ สองตัวมั้งเป็น แอล อาร์ โกฮัง เอส บี อาร์ กับเอ่อโกคูแบ็กมั้งเออโกคูแบ็ก EZA นะฮะ เป็นตัวเฉลิมฉลองห้าปีนะ ก็เดี๋ยวเซิร์ฟเราก็ใกล้เข้ามาแล้วนะอีกไม่กี่วันเอง สิบกว่าวันได้มั้งเนี่ย อืมมันก็เดือนหน้านะเดือนหน้าวันที่เจ็ดหรืออะไรที่หรืออะไรสักอย่างวันที่เจ็ดประมาณวันที่เจ็ดนั่นแหละใกล้แล้วนะฮะ ไม่ถึงสามสิบวันนะครับผม โอเค ไม่ถึงเดือนไม่ถึงเดือน แบบนี้เวจิต้าตีเข้าไป โอเคน่าจะผ่านแล้วนะไม่น่ายากด่านนี้นะฮะอย่างที่เห็น สายฟรีก็ผ่านได้ครับผมอ่าเลือดครึ่งหลอด แม่งยังจะโจมตีไม่ตายอีก ไม่ยอมไม่ยอมจากลาสักทีเวจิต้าได้เวลาปิดฉาก ไซยาสองล้านสามแสนนะผม อืม ลาก่อนเวจิต้าบูตูมคิริคอนอย่างสวยงามครับผมเรียบร้อยตัวเพื่อนแบกนะอย่างนี้ <laughs> นะให้ตัวเพื่อนแบกเอาเออ โอเคเรียบร้อยนะครับใช้เวลาสี่นาทีนะเกือบห้านาทีในการผ่านเลย ก็ได้เหรียญเป็นร่างมาครบแล้วนะฮะแล้วก็มีลูกแก้วม่วงด้วยนี่ลูกแก้วม่วงผมมีแล้วนะฮะจะได้ทำไอตัวฟรีโกคูซูเปอร์ไซย่าสักทีนะจากอีเวนต์ท่านบิวเนี่ยมีลูกแก้วม่วงแล้วนะสามารถปลดทางได้แล้วนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคนะก็เดี๋ยวสำหรับ Vegeta EZA นี่ผมจะมาทำคลิปรีวิวอีกทีนึงวันนี้แหละนะฮะก็เดี๋ยวขอเวลาไปฟาร์มไอฟาร์มเงินเซนนีก่อนแล้วกันเพราะว่าเงินผมนี่แบบเหลือแค่เท่าไหร่เองเก้าล้านสามมันต้องใช้ประมาณสามสิบกว่าล้านนะครับก็ น่าจะฟาร์มประมาณแบบ ฟาร์มด่านไหนดีวะด่านเงินเนี่ย ไม่ด่าน EZA ก็ด่าน <laughs> นะอาจจะเป็นด่าน EZA มันก็ได้นะด่าน EZA Vegeta Blue อ่ะเล่นเล่นซ้ำๆไปประมาณสิบกว่ารอบมั้ง นะได้รอบละล้านห้านะครับล้านห้าเซนนี้ก็โอ้โห นานเหมือนกันนะ <laughs> นะก็นั่นแหละนะก็เดี๋ยวผมขอเวลาไปฟาร์มเงินก่อนละกันเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนร่างแล้วก็เล่นทดลองเล่นมันในเกมจริงทีนึงว่ามันจะเก่งขนาดไหนนะก็เดี๋ยวค่อยมาแปล skill อีกทีนึงด้วยนะฮะก็บอกเลยว่าตัวนี้นะครับเก่งมากนะถึงจะเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตามสำหรับ Vegeta Blue EZA นะฮะบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับผมตัวนี้ปาเบขุดดินของเรานั่นเองนะฮะก็โอเคคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้บ๊ายบาย